ฝากถึงความจริงใจเด้อ อยาก อยากมาจีบนะบ่ต้องเอาเงินเอาคำมาก็ได้ เอาแต่ใจมาก็พอเด้อ
อืม โอ
เอาแต่ความจ้ริงใจความซื่อสัตย์มาให้ก็พอ
อืม มื้อนี้มาพ้อกับสาวผู้ไทยอีกแล้วพี่น้อง สาวส่ำน้อยเด้นี่
<laughs>
โอ้ ผู้งามขนาดพี่น้อง สบายด
สบายดี
ี สาวบ้านใดน้อ
อยู่บ้านดงทะดาเด้อ เมืองอาสาพร แขวงสะหวันนะเขต
โอ้ สาวผู้ไทยแม่นบ่
แม่น
ป๊าด อายุจักปีนี่
สิบเก้า ปีแล้ว
สิบเก้าบ่
แม่น
อู้ อ้ายคิดว่าสิบห้าปีได๋
<laughs>
บ่แม่นสิบห้าบ่
บ่ สิบเก้า ปีแล้ว
อืม เฮ็ดงานแถวใดน้อนี่
เฮ็ดงานแถวพงเพชร
พงเพชร
แม่น
แถวใดน้อพงเพชร
แถวหยังวะ แถวเดอะมอลล์ ใกล้ๆกับเดอะมอลล์
เดอะมอลล์แถวบางกะปิบ่
อันนี้บ่
งะ อ๋อ งามวงศ์วานบ่
แม่น งามวงศ์วาน
อ๋อ มาโดนแล้วบ่ มาอยู่ มาอยู่เมืองไทย
มาได้หลายเดือนแล้ว
บ่ทันฮอดปีติ
บ่ฮอด ประมาณห้าหกเดือน
อืม เนาะ ทุกคนก็น่าจะรู้ ถ้าหากว่าผู้สาวมาออกช่องบ่าวน้อยนี่ เนาะ ก็มีแต่เรื่องเดียว ต้องการหยังมาออกช่องอ้ายนี่
ต้องการผู้บ่าวไทย
อืม เห็นบ่ เดี๋ยวเขาสิว่าเป็นคอนเทนต์อีกแล้ว
อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์เด้อ
อ้าว บ่แม่นคอนเทนต์อีกแล้ว เนาะ จริงๆ จริงจัง จริงใจ
แม่น จริงใจ
เคยเห็นบ่ เคย เคยเห็นการใช้ชีวิตหรือว่ามัก มักในมุมใดของเขาเจ้าน่ะ
สิว่าจั่งใด มักแบบสไตล์แบบอิหยังเขาสิว่า
อืม สไตล์
มักสไตล์แบบการแต่งตัวบ่ แบบอิหยังแบบนี้ การใช้ชีวิตแบบเนี้ย
สเปกเดะ
สเปก คนอายุหลายแหน่หน่อยหนึ่งหั้นนะ
ปัดโธ่
<laughs>
คนอายุหลายเลยบ่
ก็บ่ถึงสิ
เด็กน้อยเดะส่ำส่ำ ส่ำรุ่นบ่าวน้อยได้บ่ ซาวห้า ซาวหกนี่
ได้ ขอแค่จริงใจ
อืม
ขอแค่ความจริงใจพอ
แต่ว่าในความมักนี่แม่นอายุหลาย
เออ อายุหลายอายุน้อยก็ขอแค่ความจริงใจส่วนหลาย
ถ้าน้องบอกว่ามักคนอายุหลายนี่ เอฟ ซี บ่าวน้อยจะมองว่าน้องแบบอยากสบายหรือเปล่า อยากสบายแบบบ่ต้องทำงานหรือเปล่า
<laughs>
มักคนรวยบ่
อือ คันมีผู้เอาก็มักแหล้วเนาะ <laughs>
อื ม
มันก็บ่ได้เสมอไป รวยจนก็
ถ้าว่าผู้บ่าวไทยมีอายุแต่ว่าบ่ได้รวยนี่เอาบ่
เอาค่ะ ค่ะ ถ้าจริงใจเอา
อ๋อ
อยากได้แต่ความจริงใจแบบนี้หั้นนะ เพราะว่าเคยอกหักมาแล้ว
อืม เคยอกหักจากผู้ใดนี่
แม่น เคยอกหักจากผู้บ่าวลาวมา
อ๋อ เคยอกหักจากผู้บ่าวลาวมาแล้ว อ้ายถามแหน่ขออนุญาตเด้อ อันนี้อ้ายขออนุญาต ผ่านการแต่งงานมาหรือยัง
อันนี้บ่เคยเด้อ
อืม เคยแต่มีแฟนบ่
แม่น
อ่า เคยแต่มีแฟน เคยอกหักมาแล้วพี่น้อง เนาะ ผู้บ่าวไทยว่าจั่งใดน้อ มักก็มักผู้เฒ่าอีกเด้ จักปี คิดว่าจักปี สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ
อืม ซาว ซาวปลายปี ซาวปลายปีหาสี่สิบ
โอ้
ส่ำนี้ได้อยู่
สาวปลายปีหาสี่สิบ ถ้าลื่นสี่สิบนี่แม่นบ่เอา
เออ ก็คือว่าหั้นแหละ คันผู้ใดจริงใจนำ เทกแคร์ดูแลแบบนี้นะ แบบเอาใจใส่แบบนี้ก็มัก
อ๋อ
มักคนเอาใจใส่ว่าซั้น <chuckles>
อืม มักคนเอาใจใส่ มักคนเทกแคร์
แม่นแม่น
แบบว่าตื่นเช้ามา อีหล่าเฮ็ดหยังอยู่
<chuckles>
กินข้าวแล้วบ่ ตอนเที่ยงกินข้าวแล้วบ่ เฮ็ดหยังอยู่จั่งซี้บ่
แม
ตอนแลง่ก็แบบ
น
คือแบบถามไถ่จั่งซี้เนาะ
แม่น ถามแบบเป็นห่วงเราแบบหยังแบบนี้หั้นน่ะ
อื
เป็นห่วงเราแบบเฮ็ดแบบสนใจเรา
ม
อยากมีเราแบบนี้นะ
อืม บ่แม่น บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสามมื้อก็บ่ทักมาจั่งซี้เนาะ
<chuckles> สามมื้อซักขาเทื่อหนึ่งบ่เอาเด้อแบบนี้เด้อ
อ๋อ สามมื้อทัก ทักมาเทื่อหนึ่งบ่เอา คนมีเมียเอาบ่
คนมีเมียบ่เอาเด้อ
<laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ้ย บ่าวน้อยนี่เกิด เกิดผิดที่ล่ะ
<chuckles>
เอา เอาสมมุติว่า สมมุติว่าบ่าวน้อยรวย เอาบ่ ผู้บ่าวลาวคือบ่าวน้อยนี่เอาบ่
เอ้า เขาเจ้าบ่มีเมียก็เอา
อ้าว ผู้บ่าวลาวก็เอาบ่บัดนี้
<laughs> เอา
คันว่าบ่าวน้อยรวยนี่เอา คันว่าบ่าวน้อยจนเดะ
<chuckles> โสดก็เอา ว่าอยู่ขอแค่ความจริงใจ
เออ ขอให้จริงใจ
แม่น
แต่ว่า แต่ว่าสิ่งที่มักหรือว่าความฝันก็คือผู้บ่าวไทยติ
แม่น
อืม เขาเลียนเลยนี่ เขา เขา เขาสิมองว่าเป็นคอนเทนต์ของอ้ายอีกแล้วนี่
อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์ ความจริงเด้อ
อืม
มันเป็นความจริงล้วนๆ บ่แม่นคอนเทนต์เลย
ไปเห็น ไปเห็นผู้ใดบ่ เคย เคยไปเห็นผู้ใดหรือว่าไปเห็นหมู่คู่หรือว่าอ้ายเอื้อยน้องที่มีแฟนเป็นคนไทยบ่หรือว่าจั่งใด
ฮะ อืม อันนี้บ่เคย
บ่เคย แต่ว่าเคยเห็นเขาเจ้า เขาเจ้ามาออกช่องบ่าวน้อยแล้วก็ได้แฟนเป็นคนไทยจั่งซี้บ่
แม่น
ก็เลยคิดว่า
<chuckles>
เจ้าของนี่
มาลองเบิ่ง มาลองเบิ่ง
มาลองเบิ่ง อ๋อ
<laughs>
บ่ย้านบ่ว่าคนไทยเขาติ
หึ
บ่ย้านคนไทยเขาติบ่ว่า โอ้ บ่ผ่านจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ย้านบ่
อืม ก็ย้านอยู่เดะ
ก็ย้านอยู่บ่
แม่น
อ๋อ มีหยังอยากฝากถึงผู้บ่าวไทยบ่ว่า เอ้ย น้องมีตำหนิโน่นนี่นั่น แบบว่าฐานะหรือว่า หรือว่าเคยมีแฟนแล้วโน่นนี่นั่น มีหยังอยากฝากถึงผู้บ่าวไทยบ่
สิว่าหยังก็เคยมีแฟนมาแล้ว แต่ว่า สิว่า <chuckles>
เลิกไปแล้ว
แม่น ตอนนี้ยังบ่มีไผ
อืม ผู้บ่าวไทยสิติบ่จั่งซี้เนาะ อ๋อ เนาะ คือน้องเพิ่นเคยมีแฟนแล้วนะ
เคยมีแฟน
ผู้บ่าวไทยสิติบ่ รับได้บ่จั่งซี้เนาะ
<chuckles>
มักน้องบ่ ฐานะเด ฐานะครอบครัว
สถา ก็บ่ค่อยมี
เอ่อ ฐานะครอบครัวก็บ่ค่อยมีเนาะ อาชีพปัจจุบันก็บ่ต้องเว้าหยังหลาย ก็อาชีพเป็นแรงงาน
แม่น
เออ รับได้บ่จั่งซี้เนาะ
<chuckles>
นอนห้องเช่าน้อยน้อยนำน้องได้บ่จั่งซี้เนาะ <laughs> มัก
คันรับได้ก็มาโลด
เออคันรับได้ก็มาโลด กะน้องเป็นตาแบบ กิริยาดีนะพี่น้องบ่าวบ่าวน้อยบอกเลยว่าน้องเป็นคนแบบน่ารักคนหนึ่งแบบ คือรู้จักให้เกียรติหั้นนะรู้จักให้เกียรติรู้จักแบบว่า คือแบบน่ารักคนหนึ่งอะนะ สำหรับส่วนตัวบ่าวน้อยนะบ่าวน้อยบอกตรงๆเลยว่าสเปก เป็นคนผิวขาวเป็นคนผิวขาวน้องเป็นคนผิวขาวนี่น้อยๆผิวขาวเออ
<chuckles> เดี๋ยว
เป็นคนน้อยๆผิวขาวเออก็ มีน้ำมีนวล เนาะ
โอ้ยถุย
ส บ่ตุ้ยบ่ตุ้ยส่ำนี้แบบกำลังน่ารัก ลุกยืนเบิ่งหั้นน้องลุกยืนให้อ้ายเบิ่งเบิ่งเอ้ย ป๊าดพี่น้องน่ารักเด้ น่ารัก หวังว่าสิเป็นสเปกหลายๆคนเลยนะ อ้ายลืมถามชื่อชื่อหยังก่อนนะ
<chuckles> ชื่อออมเด้อ
ชื่ออ้อม
แม่น
อืมเพราะว่า เคยเห็นแบบหลายๆคนมาออกช่องบ่าวน้อยเนาะ เปิดใจให้ผู้บ่าวไทยเปิดใจผู้บ่าวไทยมักผู้บ่าวไทยน้องอ้อมก็เลยคิดว่า สิได้คือเขาบ่ อ๋อ
แม่น มาลองเบิ่งบางทีหมาน <chuckles>
อืมเป็นเป็นเด้อนี่เป็นเว้าเด้อนี่บางทีหมาน
บางทีหมาน <chuckles>
อ๋อซุมื้อนี้น้องเฮ็ดงานร้านอาหารเนาะ
แม่น
ค่าแรงนี่ได้ดิบได้ดีบ่จากเมืองไทย
ค่าแรงบ่ได้ บ่ค่อยได้ดี มัน สิว่าหยังส่ำ
ได้ได้วันเท่าใด
วันละสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
แต่ว่าห้องได้เช่าเองเดะ
อ๋อ
กินอยู่กินนำ กินแต่ตอนเช้าอยู่ร้านเขาเจ้า
อืมก็
กายหั้นมากินเองเบิด
เนาะก็ก็ก็ลองเบิ่งลองเบิ่งงานที่ที่ลงโตเนาะ เนาะคือหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจน้องนะน้องกำลังกำลังมา
แม่น
อ่าบ่กี่เดือนเนาะมันอาจจะ เลือกงานที่ลงโตบ่ทันได้เนาะ ก็ก็ลองหาหางานใหม่ลองเบิ่งเนาะ ค่าแรงตอนนี้ก็สามร้อยห้าสิบ
แม่น
ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ นะก็
<chuckles>
เช่าห้องเอง
ทุกเดือนต่ำเดือน
อ๋อ
เดือนต่ำเดือน
เช่าห้องเองแล้วก็ <coughs> กิน
อ่าส่ำกินอยู่เองแหละ
กินกินเองเนาะ อ๋อโอเคนะครับพี่น้องนี่ก็คือ เรื่องราวของน้องอ้อมสาวผู้ไทย ที่มาเปิดใจให้ผู้บ่าวไทยไป อ้ายสิพาไป ไปเล่นไปหัวอู้น่าฮักเลยพี่น้องงามเด้ เอองามอีหลี
<chuckles>
เสียดายเด้เสียดายบ่น้อยเกิด
เขาเจ้าเดินทาง
ผิดชาตินะครับพี่น้องนี่คือ
ท่าอีก
น้องอ้อมสาวผู้ไทยสาวสะหวันนะเขตนะครับที่มาเปิดใจให้ผู้บ่าวไทยมื้อนี้เนาะหวังว่าผู้ใดเนาะสิได้เป็น คนที่โชคดี เนาะน้องอ้อม
<chuckles>
อ่ะฝากฝาก
มาเด้อมาเด้อ
ฝากหยังฝากฝากฝากถึงผู้บ่าวไทยหน่อยเด้อ
หึ เชื่อ
ฝากเด้อ
<laughs> เฮาแนวเว้า <laughs>
อ่าเว้าเลยเว้าแบบจากความรู้สึกน้องอะนะอยากฝากหยังถึงผู้บ่าวไทย
ฝากถึงความจริงใจเด้อ อยากอยากมาจีบนะบ่ต้องเอาเงินเอาคำมาก็ได้ เอาแต่ใจมาก็พอเด้อ
อืม โอ
เอาแต่ความจ้ริงใจความซื่อสัตย์มาให้ก็พอ
อืมเอาแต่ความจริงใจความซื่อสัตย์เนาะ
แม่น
น้องอ้อม พร้อมที่จะ
พร้อมเปิดใจ
โอ้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจน้องหล่า
<laughs> ค่ะ
หลายๆเด้อขอให้โชคดี
ค่ะขอบใจ
สิฝาก LINE ไว้นำอ้ายอยู่บ่บางทีผู้บ่าวมาขอเด้
<laughs>
ฝากบ่
ได
โอ้เคเนาะพี่น้องเนาะบางทีผู้บ่าวมาขอ LINE เดี๋ยวอ้ายสิถิ่ม LINE ไว้นำอ้ายก็ได้เนาะโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย